ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันคุณพ่อคมพันธุ์กินไข่ขาว ข้าวสวยแล้วก็ ต้มซุปกระดูกซี่โครงหมูใส่กะหล่ำปีค่ะฮ้อนๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ให้พ่อกินเล่นๆร้อนๆค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจคุณพ่อง่ามจำชื่น คุณพ่อคมพันธุ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กินไข่ขาวฮ้อนๆข้าวสวยก็ร้อนๆต้มซุปกระดูกหมูคมพันธุ์เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆใส่กะหล่ำปีแซ่บมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ถ้าพ่อไม่มีหิวข้าวพ่อก็กินกับเปล่าๆเลยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ พ่อจะได้มีแรง
Yeah.
เออนั่นแหละพ่อกินคำสองคำก็ได้ค่ะ แล้วก็กินไข่ขาวเล่น เพราะว่าร่างกายได้มีอาหารได้แข็งแรงสักหน่อยนึง สดน้ำร้อนๆ น้ำซุปกระดูกหมูไปเปื่อยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ